อ่าสวัสดีนะครับ จากร้านขวัญเซอร์วิสโฟนนะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำเรื่องการตัดฟิล์มไฮโดรเจลนะครับมีพี่ๆหลายคนนะครับ ซื้อไปแล้วก็ ไม่เข้าใจกับว่าเรื่องของเบอร์ของเข็มนะครับ เราตัดไฮโดรเจลธรรมดาก็คือฟิล์มแบบนี้นะครับไฮโดรเจลนะครับ เราใช้เบอร์ห้าหรือเบอร์หกก็ได้นะครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะเบอร์ห้าเบอร์หกนะครับ อ่ะผมเป็นเบอร์เบอร์ห้านะอ่ะเป็นเบอร์ห้านะครับ เราก็ใส่เข้าไปปกตินะครับ ใช้เบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้าหรือเบอร์หกก็ได้นะครับ นะครับนี่คือฟิล์มนะครับ เราก็ใส่เข้าไป อัตโนมัติแบบนี้นะครับ อ่ะเราก็มาเลือกรุ่นนะครับที่ผมจะตัดในส่วนของ เอ็ก เอส นะครับ อ่ะ นะครับ อ่ะ กดตัด เบอร์ห้า ตัดออกมาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะครับนี่คือเบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้าหรือเบอร์หกก็ได้นะครับ โอเคฝากไว้ด้วยครับ